สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ หลังจากเกิดดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับ ในส่วนของแม่แพรวนะครับ พี่น้อง แล้วก็น้องสัน แล้วก็พี่ดิวธีรพัฒน์นะครับ เกิดหยังขึ้นครับ ทุกท่านครับ ล่าสุดนะครับ บอสบิ๊กก็ลงคลิปนะครับ แล้วก็ร้องเพลงนี้ครับ เพลงสตรอเบอรี่ครับ ของจ๊ะอาร์สยามครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ทำให้ FC ทางฝั่งบอสบิ๊กเนี่ยถึกใจคักขนาดครับ แห่คอมเมนต์รัวๆเลยว่าถึกใจหลาย ม่วนหลาย แสดงได้คือคักซั่นพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับ ไปฟังบางช่วงบางตอนครับพี่น้อง นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ นี่คือบางช่วงบางตอนที่บอสบิ๊กลงไว้นะครับ โอ้ย เกิดเหตุการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ บางคนบางท่านก็บอกว่าทุกสิ่งที่บอสทำสุดจริง ๆ นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า เอ้า คือเบะปากนำ ซั่นว่าพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าเข้าห้องน้ำแล้ว ก็เห็นไปล้างมือก่อนนะคะ นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่ามันแน่นอน อยากยกอกนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าจริตเธอมันได้ ยายบิ๊ก ซั่นพี่น้องนะครับ แล้วก็หัวเราะนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าทั้งวันจริง ๆ นะครับ คนนี้ก็บอกว่า โอ้ยโอ้ย เบะปาก รับบ่ได้ รับบ่ได้ พอได้ขำได้หัวเนาะแต่ละมื้อ ซั่นพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าบอสบิ๊กเฮ็ดคือคักนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กก็ลงคลิปไปนะครับ ก็เป็นกระแสเยอะมากนะครับ คนเข้ามาคอมเมนต์เยอะจริง ๆ นะครับ ทางฝั่งบอสบิ๊กก็ชื่นชมครับ ส่วนฝั่งของอีกฝั่งหนึ่งของแม่แพรวครับพี่น้องนะครับ ก็ไปหาว่าบอสบิ๊กเนี่ยทำใส่เยาะเย้ยประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยสร้างกระแสอีกแล้ว สร้างกระแสให้ดราม่าซั่นพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าเพลงอื่นมีเยอะแยะ ไม่ร้องมาร้องเพลงนี้ซั่นพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับ ว่าบอสบิ๊กเนี่ยไปแซะอีกฝั่งหนึ่งซั่นพี่น้องนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าผู้ชายคนนี้ก็ไม่ธรรมดา หาแต่เรื่องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าเดี๋ยวก็เกิดดราม่าอีกนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าทำไมถึงร้องเพลงนี้นะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าเพลงอื่นค่ะนะครับ ที่จริงลาวบ่ได้แซะหรอกพี่น้องนะครับ ลาวแสดงหนังเรื่องคายอ้อครับ แล้วก็มี FC แล้วก็มีน้องๆนะมักเพลงนี้นะครับ ลาวก็เลยเอามาลง เอามาเปิดให้ฟังแค่นั้นเองครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากกันรอบนึง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ